ความรักที่หวานเปรี้ยวเหมือนน้ำผึ้งขมกลายเป็นตำนานที่ทุกคนรู้จักแต่คุณรู้หรือไม่ว่าเวอร์ชั่นใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า ของ น้ำผึ้งขม จะมาเล่าเรื่องราวนี้ใหม่อีกครั้งแต่ด้วยมุมมองที่แปลกใหม่และเข้ากับสังคมยุคปัจจุบันมากขึ้นและนี่คือส่วนที่น่าตื่นเต้นค่ายจันทร์ยี่สิบห้า จำกัดได้รวมตัวกับผู้กำกับฝีมือประณีตวุฒิอัศดาวุฒิเหลืองสุนทรจากบริษัทเพนพุทธจำกัดพาทุกคนกลับไปสู่เรื่องราวของปุริม โดม ปกรณ์ ลัม นักธุรกิจหนุ่มใหญ่ที่หัวใจเต็มไปด้วยแผลเก่าแห่งความรักและกังสดาล ยิหวา ปรียากานต์ใจกันทัดลูกสา วอของโรสผู้หญิงที่เคยทิ้งรอยแผลลึกในชีวิตเขาทั้งคู่จะต้องเผชิญกับเกมการแก้แค้นที่ซับซ้อนและความรักที่ไม่คาดคิดแต่ที่นี่คือจุดที่น่าทึ่ง ละครนี้ไม่ได้เล่าเรื่องราวแค่ความรักและความแค้นแต่ยังผสมผสานเรื่องราวของความผูกพันในครอบครัวความลับที่ซ่อนอยู่และการตัดสินใจที่ยากลำบากที่ทุกคนในชีวิตจริงต้องเผชิญจะเป็นอย่างไรหากคุณต้องเลือกระหว่างความแค้นและความรักคุณจะทำอย่างไรหากคุณต้องเผชิญกับความจริงที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณอย่างสิ้นเชิงมาพบกับน้ำผึ้งขมเวอร์ชั่นใหม่ทุกวันจันทร์อังคาร หาเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเริ่มตอนแรกวันอังคารที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้ทางช่อง สาม ห้ามพลาด ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูออนไลน์ที่ 3Plus สำหรับผู้ที่ต้องการอ่านเรื่องย่อและติดตามข่าวสารเพิ่มเติมสามารถไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช นอเวล และ Facebook Fanpage นิยายไทยรัฐ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไทยรัฐนอเวล